สิ่งแรก ความโง่เขลาข้อแรกที่สุด อยากจะระบุ ถึงความโง่เขลา ของเรา จนถูกลวงหรือถูกจ้าง โดยธรรมชาติ เกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติสามเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหายุ่งยาก เรา ตกอยู่ใต้อำนาจของการกิน เรื่องกามารมณ์และเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้มันเป็นนายจ้างเราเป็นผู้หลอกลวงเรา ให้กระทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ จงคิดดูเถิดว่าเรากำลังตกอยู่ ใต้อำนาจความหลอกลวง หรือสินจ้างของสิ่งเหล่านี้อย่างไรบ้าง คนเรา ตกอยู่ใต้อำนาจ ของกามารมณ์ มากน้อยเท่าไร เป็นทาสของสิ่งนี้มากน้อยเท่าไร และกำลังไม่รู้สึกตัว อยู่อย่างไร นี่เรียกว่าความโง่เขลา ที่เกี่ยวกับกามารมณ์ อันนี้ต้องหมดไปจากใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้ในขณะนี้ เราจะมีจิตใจเป็นอิสระ จากการล่อลวงบีบคั้น หรือจ้างอ่อนของสิ่งสิ่งนี้ นึกดูให้ดีว่ามนุษย์ในโลกเวลานี้กำลังกำลังตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้สักเท่าไร แม้จะกล่าวโดยธรรมชาติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ ยอมลำบากมากมายเพราะเหตุนี้ กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อสิ่งสิ่งนี้ อยู่ทั่วทั่วไปในโลก ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าสิ่งใด จนนักปราชญ์บางคนพูดว่า ทุกเรื่องของมนุษย์ในโลกขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกระหว่างเพศหรือกามารมณ์ แต่เขาเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ร้ายแรงอะไร ส่วนพุทธบริษัทรู้สึกว่าการเป็นทาสนี้ ไม่ดีเลยไม่สนุกเลย สู้ความเป็นอิสระไม่ได้ จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจต่อสิ่งนี้ จนไม่มี ความเป็นทาสในสิ่งนี้ เรื่องกินก็เหมือนกัน เมื่อเป็นผู้หลงไหลในเรื่องกินไม่มีที่สิ้นสุด มันก็มีการกระทำชนิดที่ เหมือนกับเป็นทาส ของสิ่งนั้น เดี๋ยวนี้มนุษย์ มีความรู้สึกในเรื่องกินเป็นพิเศษ จนเกินกว่าที่ธรรมชาติต้องการ กลายเป็นกามารมณ์ไป คือกลายเป็นกามารมณ์ทางลิ้นโดยเฉพาะไป ถ้ากินอาหารจะพออยู่ได้หรือตามที่ธรรมชาติต้องการการกินอาหารนั้นไม่เป็นกามารมณ์ แต่ถ้ากินเพื่อความอร่อยอร่อยทางลิ้นแล้วก็กลายเป็นกามารมณ์ทางลิ้น เรียกว่ารสารมณ์ รวมอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มนุษย์สมัยนี้มีการกินที่เป็นกามารมณ์ แทนที่จะเป็นการกินตามที่ธรรมชาติต้องการดังนั้นจึงต้องตกเป็นทาสของการกิน การกินนั้นไม่ได้เป็นการกินอาหารแต่เป็นการกินเหยื่อชนิดหนึ่ง ของภูตผีปีศาจ คือกามารมณ์ทางลิ้น ระวังให้ดีอย่าเอาไปปนกัน เรื่องการกินอาหารตามธรรมชาตินั้นมันเป็นอย่างหนึ่ง กับการกินเหยื่อของความอร่อยอร่อยทางอายตนะนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก อย่างแรกเป็นเรื่อง ที่ธรรมชาติต้องการไม่มีบาปไม่มีกรรมอะไร แต่เรื่องหลังนี้เป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดบาปเกิดกรรม ได้หลายอย่างหลายประการทีเดียว กินอาหารไม่เป็นไรแต่ถ้ากินเหยื่อของกามารมณ์แล้ว เป็นเรื่องที่เสียหาย ไม่สมกับพุทธบริษัท เพราะฉะนั้น เรื่องกินนี่ก็เป็นปัญหาที่จะต้องสะสางให้ถูกต้อง ให้เป็นเรื่องกินอาหารอย่าเป็นเรื่องกินเหยื่อดังที่กล่าวแล้ว เมื่อมาถึงเรื่องเกียรติ มาถึงเกียรติยศ คนเราเมื่อหมดปัญหาเรื่องกินและเรื่องกาม ก็ยังมีเรื่องเกียรติ หรือบางทีก็ใช้เรื่องใช้เกียรตินั่นเองเป็นเครื่องมือแสวงหาเรื่องกินและเรื่องกาม คนที่มีเกียรติก็หมายความว่ามีอำนาจชนิดหนึ่งที่จะบันดาลอะไรได้ แต่เขาได้บันดาลไปในทางที่จะแสวงหาเหยื่อคือเรื่องกินและเรื่องกามไปเสียอีก เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติสามอย่างนี้จึงพัวพันกันไป แต่ในลักษณะที่ทำให้มนุษย์เป็นทาส ของกิเลส เป็นทาสลิ้นก็คือเรื่องกินเป็นทาสอายตนะก็คือเรื่องกามารมณ์ เป็นทาสเกียรติยศชื่อเสียง ก็เป็นเรื่องธรรมารมณ์ เหล่านี้มันก็ ล้วนแต่เป็นของที่ไม่เหมาะสม ที่จะมีอยู่ที่เนื้อที่ตัวของพุทธบริษัท ที่จะทำการเวียนเทียน จึงขอร้องให้ทุกคนมีความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ดีแล้วมีจิตใจชนิดที่ไม่เป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ รู้จักมันดี มันก็จะกระเด็นไป นี่เป็นของที่ง่ายดาย กิเลสนี่เหมือนกับผี พอรู้จักมันเท่านั้น มันก็หนีไปทันทีในพริบตาเดียว ถ้าเราไม่รู้จักมันมันก็หลอกอยู่เรื่อย พอรู้จักเท่านั้นมันก็หนีไป กิเลสเหมือนกับผีอย่างนี้ จงได้พิจารณาดูให้ดีให้รู้จักกิเลสแล้วก็เกิดความละกลัวเกิดความละอายใจ ขึ้นมามันก็จะหนีไปทันทีมันจะกระเด็นไปจากจิตใจทันที เราก็มีความสะอาดสว่างสงบพอที่จะทำการเวียนเทียน นี่เรียกว่าความโง่ ข้อแรก ที่จะต้องสลัดออกไปก่อนการเวียนเทียน ทีนี้เราดูต่อไป ว่าโลกสมัยนี้มีความโง่หลงในวัตถุนิยม คือโง่จนไปหลงในวัตถุนิยม วัตถุนิยมนี่หมายความว่าเรื่องทางเนื้อหนังทางวัตถุ ตรงกันข้ามกับเรื่องทางจิตทางวิญญาณ ความสุขที่ที่มาที่ได้มาจากวัตถุนี้เราเรียกว่าความสุขทางวัตถุ ถ้าเป็นความสุขที่ได้มาจากการอบรมจิตใจล้วนๆเราเรียกว่าความสุขทางวิญญาณ ทางวัตถุทางวัตถุกับทางวิญญาณต่างกันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราโง่กันมากเกินไปจนไปหลงในเรื่องของวัตถุหรือวัตถุนิยม เพราะเหตุไรเราจึงโง่กันมากขึ้นอย่างนี้ ก็เพราะว่าตลอดเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นเราศึกษากันแต่เรื่องนี้เราค้นคว้ากันแต่เรื่องนี้เราพยายามกันแต่เรื่องนี้ ทั่วทั่วกันไปทั้งโลก มีน้อยจนพูดได้ว่าไม่มี ที่จะมาสนใจศึกษาค้นคว้าเพื่อความก้าวหน้าในทางจิตทางวิญญาณ ดังนั้นความโง่มันจึงเกิดขึ้นในหมู่มนุษย์ในโลกนี้มากจนไปหลงในวัตถุนิยมคือเหยื่อ ที่จะให้เกิดความอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางผิวหนัง ในที่สุด ก็กลายเป็นคนหลงในรสอร่อยเหล่านั้น และความหลงนั้นก็เป็นอุปาทาน ให้เกิดความยึดมั่น สำคัญมั่นหมาย เป็นของเรา เมื่อเป็นของเราก็เกิดมีเขา จึงมีการแบ่งแยกเป็นเราเป็นเขา และการแย่ง ชิงกันแข่งขันกันในระหว่างเรากับเขา จนมีการทะเลาะกัน เกี่ยวกับความมีเรามีเขาหรือมีของเราของเขา ความทะเลาะกันเมื่อเป็นขนาดใหญ่เราก็เรียกว่าสงคราม